ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง SPIN ZONE วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกกับขีปนาวุธร่อนที่ทรงพลังของปากีสถาน HatfVIII หรือที่รู้จักกันในชื่อ Ra'ad ซึ่งเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่ถูกออกแบบมาเพื่อเสริมสร้างศักยภาพด้านยุทธศาสตร์ของปากีสถานให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น HatfVIII Ra'ad เป็นขีปนาวุธร่อนแบบยิงจากอากาศ หรือ Air Launch Cruise Missile ALCM ที่มีความสามารถในการบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์และหัวรบธรรมดา โดยมีพิสัยในการยิงประมาณ 350-600 กิโลเมตร Ra'ad ถูกออกแบบมาให้สามารถหลบหลีกเรดาร์และเจาะระบบป้องกันทางอากาศของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านรูปลักษณ์ภายนอก Ra'ad มีดีไซน์ที่ล้ำสมัยตัวขีปนาวุธมีรูปทรงคล้ายปีกเครื่องบินขนาดเล็ก พร้อมกับระบบหางควบคุมที่ช่วยเสริมความคล่องตัวในการบิน ตัวลำเป็นสีเทาเข้มมีขนาดกระทัดรัดเมื่อเทียบกับขีปนาวุธรุ่นอื่นในประเภทเดียวกัน ภายในของ Ra'ad ประกอบด้วยระบบนำทางขั้นสูงเช่น Inertial Navigation System INS และ GPS ซึ่งช่วยเพิ่มความแม่นยำในการโจมตีเป้าหมาย ระบบขับเคลื่อนใช้ Turbojet Engine ที่ให้กำลังขับสูงสามารถรักษาความเร็วระดับซับโซนิกได้อย่างเสถียรตลอดการบิน ในแง่ของสมรรถนะ Ra'ad สามารถบินในระดับต่ำเพื่อหลบหลีกเรดาร์ และสามารถยิงจากเครื่องบินรบ JF-17 หรือ Mirage III 5 ของปากีสถานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งทำให้เป็นภัยคุกคามที่แท้จริงต่อเป้าหมายในระยะไกล สรุปแล้ว HatfVIII Ra'ad คือขีปนาวุธที่ผสมผสานเทคโนโลยีล้ำยุคและประสิทธิภาพทางทหารได้อย่างลงตัว มันเสริมศักยภาพด้านการป้องปรามของปากีสถานและทำให้ดุลอำนาจในภูมิภาคมีความซับซ้อนยิ่งขึ้น อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์คลิปนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าที่ SPIN ZONE